ไงคะ รอบดึกเปิดศึก คึกคัก ไม่หลับไม่นอนเนาะ อ๋อ ตัวนึงอยู่บนตัวนึงอยู่ล่าง ว่าไงคะ งวดเนี้ย บนกับล่างเลขอะไรดี อ่ะ พี่ตังเมพี่ตังเมอยู่ข้างบน เอาเลขอะไรดี เฮียเฮียเฮียใหญ่ก็ได้แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องคิดแป๊บนึงอ่ะ อ่ะ อิ่มจังตังเม อ้าว อิ่มจังอยู่บนตังเมอยู่ล่าง อิ่มจังบนเอาอะไร ฮ่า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  ตังเมอ่ะ เฮ้ยคิดไม่ออกแม่ จ้องจีแปดหก จ้องจีหกแปด มั่วนะแม่มั่วนะ จริงอะ ก็น่าจะชัวร์อยู่นะแม่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเออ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  ชัวร์ชัวร์แม่ชัวร์ จ้องจีหกแปด เอา เต็มเต็ม อ้าวพี่หายพี่หาย พี่มุลูพี่หายไปไหนวะ เงียบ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  อ้าวขึ้นบนแล้วครับตกลงบนฮ่าฮ่าฮ่า ข้างล่าง จ้องจีหกแปด บนกับล่างนะคะเอาสิคะพี่บนน้องล่างค่ะ